สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวของน้องเฟรุนนะครับ เฟรุนมี damage สิบล้านนะครับ แล้วก็จะใส่เป็น ดาบนะครับ เป็นดาบน้ำนะครับคิคุจิมจินะครับ ก็อยากจะรู้ว่า damage สิบล้านมันจะแรงขนาดไหนนะครับ แต่ว่า ตัวน้องเองนะครับไม่มีอัปเกรดธาตุนะครับ ถ้ามีก็จะ เทพกว่านี้อีกนะครับ ถ้ามีนะครับ แบบโดนทีแตกแน่นอนนะครับ ต้องเป็น ธาตุที่แพ้ทางนะครับ จะแตกทันที ก็ไปดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถแรกก็เป็น barrier นะครับสี่วิ แล้วก็เพิ่ม พื้นที่การใช้ทักษะนะครับ ก็ เป็น skill ที่ดีมาก น่าจะ buff เพิ่มกว่านี้นิดหน่อยนะครับ buff เลือด buff อะไร แล้วก็ buff ล้างสถานะก็จะเป็นการดีนะครับ แต่ว่าได้มาแค่สองอย่างนะครับ มาดูอีก skill หนึ่งนะครับ skill ที่สองเป็น skill damage นะครับ เป็นการ ยกเลิกอมตะนะครับ สร้างความเสียหายถือว่าเยอะมากนะครับ สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ศัตรูสะงัก แล้วก็ลดความแม่นยำของศัตรูลงนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น skill ที่ถือว่าดีมากนะครับ skill นี้นะครับ เป็น ตัว damage น้ำนะครับ มี การโจมตีปกตินะครับ แต่ว่าเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านิดหน่อยนะครับสำหรับตัวน้องนะครับ แล้วก็มาดูความสามารถ hyper นะครับ barrier ทักษะนะครับ barrier ทักษะก็คือ barrier ทักษะจะหายไปนะครับ เมื่อป้องกันความเสียหายหนึ่งครั้งนะครับ จากทักษะนะครับ ถ้าโดน skill หนึ่งครั้งก็มันก็หายไปนะครับ และจะสร้างขึ้นมาใหม่ภายในสามวินะครับ ก็เป็นความสามารถที่เอาไว้กันทักษะได้แน่นอนนะครับ แต่กันได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่า ในเกมนี้มันปล่อย skill กันรัวๆนะครับ โอกาสที่จะกันได้ก็ต้องวัดกันอีกทีนะครับ ถ้าหากความเสียหายนะครับ เป็นศูนย์จากสภาวะอมตะนะครับ barrier ทักษะก็จะหายไปนะครับ แบบโดนโพไซดอนแทงไปนะครับ แต่ว่าเรามีอมตะกัน แต่ว่า มันก็จะหายไปอยู่ดีนะครับ แล้วก็จะสร้างมาใหม่นะครับ ไม่สามารถป้องกันความเสียหายจากพวกบอสพวกอะไรได้นะครับ มันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า skill นี้นะครับ เป็น ป้องกันตัวเองนะครับ คือมันไม่ใช่เป็น buff ให้เพื่อนหรือว่าให้อะไรนะครับ มันจะโกงเกินไปนะครับให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ให้กดผิด เด็ดชานิดหน่อย มาดูนะครับ บอสตัวเดิมนะครับ นี่นะครับเปิดมาก็ ปั๊บหน้าป้อมนะครับถือว่าเป็นการดีนะครับนี่ครับ รอดู skill นะครับ เพี้ยงนะครับไม่ตายนะครับ สิบล้านก็ damage ไม่ได้หนักมากนะครับนี่ครับเอาแบบรีวิวจริงๆแล้วครับ คือนี่ครับ damage สิบล้านมันไม่ได้ตายนะครับ ฆ่าบอสไม่ได้นะครับก็จะอยู่ความสามารถแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าน้องได้ปล่อยตัวนะครับ มันก็จะยิงรัวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันลองอยู่ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ว่า มันน้องจะบางเกินไปนะครับ เดี๋ยวขอตัวชนบ้านๆหนึ่งตัวนะครับสายพลังนะครับ เลือกสายพลังมาหนึ่งตัว เลเวลหน่อย อันนี้ก็บ้านอยู่นะครับอ่ะ คิดอะไรไม่ออกก็ เอาอดัมไปรับเคราะห์นะครับ เพราะตัวน้องเองนะครับไม่สามารถป้องกันได้นะครับต้องใช้อดัมนะครับ นี่นะครับอดัมสตันยังพอได้นะครับเนี่ย แต่ตัวน้องเองนะครับกันได้หนึ่งทีนะครับนี่ จะมีตรงหัวนะครับ อ๋อน้องกันไม่ได้นะครับเจอแบบนี้นะครับแต่ว่าแค่เอามาดู ลืมไปนะครับว่าถ้าเจอบอสมันจะไม่มีผลนะครับ แค่เอามาดูความสามารถแล้วก็เป็น damage นะครับ คือ damage มันก็พอได้นะครับแต่ว่ามัน ไม่หนักพอนะครับที่จะเอาลงได้นะครับ แต่มันพอสู้ได้นะครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ จัดทีม ให้ดูหน่อยนะครับว่ามันจะเอาอยู่ไหม เดี๋ยวผมจะทำเป็นทีมอีกทีมหนึ่งนะครับ จะให้ต้อง จัดการแบบสบายๆนะครับ จะมีธาตุไฟสามตัว เพราะว่าลองกับบอสมันไม่มีผลแบบนั้นนะครับเราก็ มาลองตีเพื่อนดูนะครับ เพื่อนน้อยหาง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับ จะ ไม่เห็นนะครับว่ามันจะมีอะไรนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับว่าเวลาตีนะครับมันจะเป็นยังไงครับอ่า เอาไปเลยนะครับอ่าดู แตกไหม เอาอยู่ไหมนี่ดูนะครับ อ่า อาจจะ ลำบากนิดหน่อยนะครับมาเดี๋ยวขอเพิ่มตัวชนหน่อย จะให้น้องทำ damage นะครับ อาดัมมันอาจจะเสียเปรียบไป อาจจะแพ้ทางนะครับ เอาแทงตัวไหนดี เอา เอาฝั่งนี้มานะครับ ยังไงผมก็จะไม่ใช้นะครับอ่า เอามายากลนะครับ สองตัวนี้ แล้วก็จะให้น้องทำ damage นะครับอยากรู้ว่าฝั่งนั้นจะแตกนะ แตกไหม เอา damage ลงไหมครับ น่าจะเอาลงได้นะครับเนี่ย สู้ได้นะครับ อ่ามันอาจจะไม่เห็นผลนะครับเดี๋ยวขอ เปลี่ยนธาตุหน่อย เอาเป็นอาควานะครับ อยากรู้ว่ามันจะรับมือยังไงนะครับ เอาอาควาแลนด์มาก่อน นี่ครับ ดูน้องทำ damage นะครับ วาบนะครับอมตะ ทำ damage ได้นะครับ แต่ว่าถ้าโดนไปนะครับตัวน้องจะบางนะครับ ตายง่ายนะครับ นี่นะครับ damage โดนก็ตายนะครับ พอสู้ได้นะครับสำหรับตัวนะ ถ้าเร็วๆก็ชนะได้นะครับ ยังพอใช้ได้แล้วก็เห็นในลีกตำนานนะครับบางคนน่าจะใช้ เดี๋ยวดูนะครับอันดับเจ็ดใช้ไหม นะครับใช้อยู่นะครับแต่ว่าเกียร์เขาสุดนะครับ นี่ครับ หลบต้านไม่ร้อยแต่ว่า ทุกอย่าง perfect นะครับนี่ครับ อ๋ออันนี้เป็นพลังชีวิต ไม่ได้ใส่เป็นอัปเกรดธาตุนะครับแต่ว่า เขาออกมาแนวนี้เลย ดูอีกส่องอีกนิดหน่อยนะครับ มีใครใช้อีกไหม อันนี้ combo หยุดนะครับไม่มีอะไรมาก เป็น combo ที่ฮิตกันดูลุงยุทธนะครับ ลุง เล่น combo หนืด ช่วงนี้ลุงยังไม่น่าใช้แต่ว่าลุงมีตัว max นะครับ คนนี้ก็เห็นติด top อยู่ อันนี้ก็ไม่ใช้นะครับ จะเห็นใช้แค่บางคนนะครับ เพราะว่าตัวน้องไม่ใช่ตัว combo นะครับ อาจจะหลายทีมอาจจะใช้งานน้อยหน่อยนะครับสำหรับตัวน้องนะครับ ก็ collabo มาใหม่มันใช้กันน้อยมาก ดูคนนี้นะครับอันดับหนึ่ง combo หยุดเวลา หยุดเวลาหมด เกียร์สุดยอด นี่ครับ ไม่ค่อยใช้นะครับเขาจะใช้เป็น combo นะครับ ตัวน้องเก่งดีนะครับแต่เขาจะใช้แบบ combo หยุดเวลาแบบนี้นะครับ ตัวน้องก็เลยไม่ติด meta นะครับแต่ดูเขานะครับว่าเขาสุ่มมาไหม เขาเปิดกาซ่าไว้เปล่า ไม่เปิดนะครับ คงไม่ใช่ตัว combo ที่เขาต้องการแล้วเขาก็ไม่เปิด นี่นะครับก็จะเป็นความสามารถคร่าวๆของน้องนะครับ คือน้องทำ damage แล้วก็สร้าง barrier ได้นะครับ แต่ มีตรงนี้นะครับ barrier ทักษะนะครับ ก็กันได้ทีหนึ่งนะครับ คือถ้าออกมากี่ทีก็สามารถกันได้แต่ว่าตัวน้องนะครับค่อนข้างบางนะครับสำหรับผมนะครับ เลือดเพียงหกล้านนะครับ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เลือดก็น่าจะมี สี่ห้าสิบ ล้านจะเป็นการดีนะครับสำหรับตัวไหวพริบนะครับ ถ้าเกียร์ดีกว่านี้น่าจะใช้งานได้ดีกว่านี้นะครับสำหรับผมนะครับ ผมว่ามันเป็นตัวธาตุน้ำที่ damage แรงสุดในตอนนี้นะครับ แต่ว่า เกียร์ผมไม่สุดนะครับ ก็เลยทำ damage ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะพัฒนา ไอ ดี ไปนะครับ เดี๋ยวมันดีกว่านี้เดี๋ยวมารีวิวทีหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะรีวิวตัวน้องเฟรุนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ